รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่ หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะจ๊ะ พบกันเวลานี้เช่นเคยทุกๆ วันอาทิตย์บ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งทางทรบห้า เอช ดี วัน กฎหมายเลขหนึ่งกับเข้มมงคลพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ผมพาทุกคนเปิดว่ามาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเอ้ยจังหวัดกาญจนบุรี เพราะได้ข่าวว่าที่นี่มีเกษตรกรศรแดงเขาแอบปลูกแตงร้านอุ้ยแล้วก็ได้ข่าวว่าแตงร้านของเขานะครับ ลูกใหญ่ยาวเขียวแข็งปักไม่ได้การและเราจะต้องไปตามหาว่าแตงร้านที่นี่ใหญ่ยาวเขียวแข็งเก่งหรือเปล่า ไปหาเขาดีกว่ากับเกษตรกรศรแดง โอ้ยแตงร้าน โอ้โห ลูกใหญ่ใหญ่มากเลย แตงร้านอุ้ยอันนี้ก็กำลังโต อุ้ยอันนี้ก็กำลังดี อันนี้อีกไม่นานก็โตต้นใหญ่ อุ้ย แตงร้านเต็มไปหมดเลย โอ้ย
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เปล่าเลยเปล่าทำเลยเลยสงสัยเฉยๆไม่ไม่เด็ดไม่เด็ด
สงสัยอะไร สงสัยอะไร
สสงสัยเฉยๆเอ้าทำไมมันเขียวดี
อ่า
<laughs> มันลูกใหญ่ดี
เออ
<laughs> สงสัยเฉยๆมันเขียวดีไงมันลูกใหญ่ดีไงชอบอยากได้แตงร้านใหญ่ๆ
อ๋อ
<laughs> พี่ใหญ่เปล่า
ก็เนี่ยเนี่ยของผมนี่แหละ
อันนี้ของพี่เหรอ
ใช่ใช่
ของพี่ใหญ่เท่านี้เหรอ
คิดดูเอาละกัน
พี่แล้วพี่ปลูกยังไงอะทำไมมันใหญ่ยาวเขียวน้ำหนักดีขนาดนี้อะพี่
ถ้าอยากรู้เคล็ดลับ ไปช่วยเก็บก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
จริงนะบอกเคล็ดลับผมด้วยนะอย่าคิดตัวกันเด้อ แตงเต็มเลย บ๊ายบาย อุ้ยจ๊าเอ๋ทำอะไรกันอ่ะ
ตังๆครับ
อุ้ยได้ตั้งแปดพันกว่าบาทเลย
โลละสิบบาทค่ะแปดร้อยโลก็แปดพันกว่าบาท
เหรอ แต่ละก็โลนี่คือวันหนึ่งขายหมดป่ะ
หมดค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
เจ๊เจ๊ ทำไมถึงติดใจแตงร้านพี่เอ๋จ๊ะ
พี่เอทำได้คุณภาพค่ะแข็งมาก
เหรอ
ใหญ่มาก ยาวมาก สีได้ คัดได้ ไม่ยัดไส้
อ่ะเจ๊ happy ไหม
happy มากค่ะ
เจ๊ happy ผมก็ happy ด้วย
จ้า
พี่เอ๋ happy ไหม แหมพี่เอเมื่อกี้ร่ำรวยร่ำซ้ำแล้วสิท่าบอกได้ยังว่าเคล็ดลับที่พี่เอทำให้แตงของพี่มีคุณภาพดีคืออะไรอ่ะ
อันดับแรกก็คือเรื่องเมล็ดพันธุ์ครับอย่างของผมนี่ก็ใช้ของศรแดงครับพันธุ์บิ๊กกรีนพลัส
ทำไมต้องเลือกบิ๊กกรีนพลัสพี่
ครับ มันมีลักษณะที่ว่ารูปทรงหัวท้ายเป็นทรงกระบอกนะฮะหัวท้ายตรงเท่ากันอย่างเงี้ย
อ๋อ สเปคต่อไปคือพี่ต้องเริ่มปลูกปลูกยังไงพี่
จะเว้นระยะห่างถ้าปลูกถี่ไปมันจะเกิดการแย่งอาหารกันใบจะสุมกันนะได้อักอัก
อ๋อ แล้วนานไหมพี่กว่าจะเก็บผลผลิตได้
สี่สิบวัน
อ๋อตั้งแต่เริ่มปลูกถึง
ครับตั้งแต่หยอดเมล็ดไปประมาณสี่สิบวัน
แล้วนอกจากรูปทรงเขาจะสวยงามแบบนี้แล้วอย่างอื่นมีข้อดีอะไรบ้างพี่
ทนโรคถึงมีโรคเข้ามาแทรกแซงมันก็ยังให้ผลผลิตที่คงที่ครับอย่างเงี้ย
อืม ถือว่าทนโรค
ทนโรค
เป็นไงล่ะเห็นไหมแตงร้านที่หัวท้ายตรงทรงกระบอกผิวเขียวสวยสวยขนาดนี้คนปลูกก็รวยคนขายก็รวยหมดเลย <laughs> สามารถหาซื้อได้ที่ร้านเกษตรภัณฑ์ทั่วประเทศเลยนะจ๊ะโอ้โหวันนี้ต้องขออนุญาตลาพี่เอ๋ไปก่อนโชคดีมีความสุขพี่นะ <laughs> ส่วนลูกนี้ผมขอ
<laughs>